พอดีมาเจอรถเกี่ยวเนาะ
ไม่เนี่ยตัวเดินอยู่
น่ารักมากเลยอ่ะแต่ตัวเดินใหญ่เด้
แต่นี้ บิ๊กหมา
ตัวเดิน10แล้วนี่พ่อ
ว่า
อันนี้ปั๊มเขาสเปคอะไรเราไม่รู้นะคะแต่เรามาดูก่อนเขาบอกว่าเขาเอามาโชว์แต่เราเลยเห็นเนาะ
รถมาตัวเดินผม
อ๋อ เขาว่ามีคนมาดูหลายคนแล้วเด้
ความเสียปองด้วย เท่ากัน เสียปองตรงนี้ เท่ากัน ไม่ใช่มันรุ่นเดียวกันแล้วเพราะท่อมันอะไรอะไร
อันนี้เครื่องอะไรนี่
เครื่องอิซูซุ 6 HE
อ๋อเครื่องอิซูซุ 6 SE นะคะ รู้ด้วยเลยว่ากี่แรงนี่พ่อ
95
195อ๋อ
เรื่องใด อ๋อไม่โต ลายเดียวกันเลย ที่ดูเฟซรถเราอ่ะ นู่นที่ถนน
อะไรนะ
เฟซรถเทเลอร์เราอ่ะเหมือนกันนะ
ไหน
นู่นเนี่ยจอดอยู่
รถข่อยงามกว่า
ละ โอ้ลายมันเดียวกัน นู่นเหรอ ฮีโน่เดียว
ฮิโน่ แต่รถเขาไม่ใช่รถล้อเตี้ยตัวนั้น
รถคุณ
โอ้ยคันนี้น่ารักเหรอ ขายจักแสนเนาะนี่ น่ารักดีเนาะ
เล็กๆดี
เล็กๆดี หน้าเกี่ยวเท่าไหร่นี่3 เมตรเหรอนี่
ใหญ่เท่าของเราเลยแหละ
อ๋อ
ไม่เด็ก 2 เมตร 2 เมตร 70
น่าจะ27 28เหรอ
ผู้ใหญ่เนี่ยนี่ ก็ใหญ่ดีเลย โอ้น่าเกี่ยวยังใหญ่อ่ะ
คอยว่า3 เมตรเหรอวะ
โน่เท่าไอ้เศษเราเลยเลย
เออ อืม
เท่าไอ้หนุ่มของเราเลย
โอ้น่ารักดี คอเหล็กบวกสแตนเลส ไปเอามาจากใส่น้อนี่ ช่วงล่างเขาก็โออยู่เด้ล่ะ
โซ่ใหม่ก็ดิ ใช่โซ่ใหม่เลย เป็นรถ คู่นะครับแต่ว่า เราจอดขายยังไม่ได้
อืม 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 เหมือนสตาร์ทเราลองหลายทีแล้วเนาะ เอ๊ะแกลงไปเกี่ยวแล้วเด้นี่
ลองแล้ว ใช่ก็ลงหมดนี่
เออ
ถ้าลงเกี่ยวมันต้องมีฟาง
อันนี้เขาทำโซ่ใหม่ให้ด้วยเนาะเขาใส่โซ่ใหม่ให้ด้วย
โซ่ใหม่
รถเลยก็เหมือนไม่บอก โอเคค่ะแค่นี้ก่อนเด้อฝนตกบักคัก โอเคเดี๋ยวเราเอามารายงานอีกทีนึงแค่นี้สวัสดีค่ะ